พี่แต้วครับมีผู้หญิงถามมาหลังบ้านทำแท้งตอนอายุครรภ์1 เดือน เด็กมีชีวิตหรือยังบาปไหม
มีชีวิตหรือยังนะ ถ้าส่วนตัวนะ ไม่คิดตรงนั้นละ เอาแค่ทำแท้งก็รู้สึกว่าบาปแล้วนะ คือเราปล่อยให้เขาเกิดขึ้นมาแล้วทำแท้งอ่ะ มันก็ไม่ควร คือเข้าใจได้ว่าแต่ละคนอ่ะก็มีความพร้อมไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุด เธอต้องป้องกัน วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงนะ ใส่ห่วงหรือฝังยาคุม โอกาสท้องน้อยกว่า 1% แต่ถ้าเธอทำวิธีอื่นที่พวกเธอชอบทำกันแล้วก็คิดว่ามันไม่มีปัญหา เช่นข้างนอก โอกาสท้องเยอะมาก เกือบ1ใน4ถึง1ใน5อย่างเงี้ย เวลาที่พวกเธอมีกิจกรรมกันอ่ะ คือก็เข้าใจได้ว่ามันก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าลูกผู้หญิงทุกคนนะจ๊ะ พกจ้ะพกไปเองเลย เธอไม่ต้องไปรอเขาเลย เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีความรับผิดชอบแบบนั้นไง จริงๆอ่ะ ถ้าเธอไม่พร้อมนะ ฝังยาคุมไปเลย
แต่ว่า1 เดือนเนี่ยมีความรู้สึกยัง
ถ้าถามว่าเป็นชีวิตหรือยังก็เป็นชีวิตแล้วนะ เริ่มมีการแบ่งตัวละ แต่ถามว่ามีจิตวิญญาณหรือยังในแง่ของศาสนาอะไรเงี้ย อันนี้แบบไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นก็ไม่กล้าบอกเนาะ แต่ถ้าในความรู้สึกของตัวเองนะ เราก็รู้สึกว่ามีชีวิตแล้วอะเพราะว่ามันแบ่งตัวละ มันเป็นเซลล์ละ
แล้วผิวเผินคือบาปไหม
ไม่ดราม่าเนาะ เราไม่รู้แต่ว่าในส่วนตัวเรารู้สึกว่าบาปแล้วแหละ